ลักษณะชุดเดรสแบบนี้ถ้าลูกค้าต้องการเก็บอกเข้าอยู่ที่2นิ้วมีวิธีการในการแก้ไขยังไงเดี๋ยวคลิปนี้อันจะพามาดูนะคะ เนื่องจากว่าคลิปนี้ค่ะเป็นคำถามจากนักเรียนในคอร์สนะคะ หน้าตาของชุดค่ะก็คือจะมีบ่าอยู่ข้างเดียวฝั่งด้านนี้นะคะ ก็คือจะมีวงแขนนะ ส่วนฝั่งด้านนี้ค่ะก็คือจะเป็นสะพายแล่งนะคะ ไม่ได้มีวงแขนคำถามของนักเรียนอันก็คือเขาถามว่าเราค่ะจำเป็นจะต้องเก็บข้างเดียว หรือว่าจำเป็นจะต้องเก็บทั้งสองข้างเลยนะคะ คืออันอยากจะบอกแบบนี้ว่าลักษณะของชุดเดรสนะคะที่ลูกค้ามาแก้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวเนี้ย โครงสร้าง pattern นะคะมันจำกัดเนาะเนื่องจากว่าบ่าก็มีข้างเดียว วงแขนค่ะมีข้างเดียว เวลาที่เราแก้นะคะอันแนะนำว่าควรให้ลูกค้าเนี่ยลองสวมดูก่อนนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เราลองจับดูว่าเรานะคะจะเก็บข้างละเท่าไหร่ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นลักษณะชุดแบบนี้ค่ะที่อันเคยแก้ให้ลูกค้าน่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องเก็บสองข้างเท่าๆกันนะคะ เนื่องจากว่าบางคนนะคะที่เขาใส่อะวงแขนตรงเนี้ยมันอาจจะมีความแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ สมมติว่าถ้าเกิดเขาใส่แล้วนะคะ เราลองจับเลย ถ้าเกิดเราลองจับแล้ววงแขนนะคะ มันอาจจะเก็บแค่ประมาณเท่านี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ คือเราต้องดูก่อนว่าตอนที่เขาใส่อะค่ะเป็นแบบไหน ถ้าหากว่าเขาใส่แล้วมันหลวมมากก็เก็บให้มันมากกว่านี้หน่อยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดลองจับดูแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมีการรั้งวงแขนฝั่งเนี้ยค่ะ เราก็เก็บให้น้อยลงหน่อยก็ได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเก็บสองข้างเท่ากัน ทีนี้ค่ะ พอข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาค่ะ ข้างนี้นะ ข้างนี้ค่ะ ก็คือจะมีซิปข้างด้วยนะคะ ซิปอยู่ฝั่งนี้ และทีนี้ค่ะ ข้างนี้พอเราจับแล้วนะคะ เราก็เย็บเนาไว้ก่อนก็ได้ เย็บเนาตรงนี้เลยค่ะ เราจะได้รู้ว่าหลังจากแก้นะคะ มันจะได้แค่ไหนนะคะ เย็บมาเลย ลักษณะชุดเดรสค่ะ แก้แบบนี้งานค่ะ มันจะออกมาเป๊ะกว่านะคะ โอเค พอหลังจากที่เราจับฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ค่ะ ฝั่งด้านนี้เราก็จะรู้แล้วค่ะว่าเราจะดึงมามากน้อยแค่ไหน บางตัวนะคะ ที่อันเคยแก้ให้ลูกค้าเนี่ย ฝั่งนี้เก็บมากกว่าฝั่งนี้ด้วยซ้ำ โดยส่วนมากนะคะ เนื่องจากว่าฝั่งนี้มันมีวงแขนเนาะ มันมีข้อจำกัดของการตึงของบริเวณบ่าตรงนี้ค่ะ มันก็คือจะไม่ได้ดึงออกมามากในการเก็บเข้านะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ เราก็ลองจับดูเลยว่าแค่ไหนที่มันพอดี เอาส่วนของตรงนี้ค่ะ มันไม่ห้อยไม่หย่อนนะคะ จับแล้วก็ตึงพอดีกับตัวลูกค้า เพราะว่าส่วนมากค่ะ ตรงนี้ ฝั่งด้านหน้าที่เป็นสะพายแล่งด้านหลังก็คือจะเป็นสะพายแล่งแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือเราค่ะจับให้ ดูว่าแค่ไหนที่เขาใส่แล้วนะคะ มันตึงพอดีแล้วเราก็ขีดวัดเอาไว้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ แล้วก็ขีดลงมาเลย ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการเก็บแค่อกอย่างเดียวนะคะ เส้นที่เราจะขีดโยงมาค่ะ ก็คือมาหาเส้นเอวตำแหน่งตรงนี้ได้เลย นะคะ มันก็คือจะเล็กลงเนาะ ตามที่เราค่ะได้วัดเอาไว้นะคะ อันนี้ค่ะชัวร์มากกว่า แต่ถ้าหากว่าเราค่ะ วัดดูแล้วเก็บสองข้างเท่าๆกันก็ไม่ยากค่ะ เราก็วัดจากนี้เข้ามา1นิ้ว วัดจากนี้ค่ะเข้ามา1นิ้วเลยนะคะ อันนี้คือถ้าหากว่าเราวัดมาแล้วนะ แต่ถ้าหากว่าลูกค้าเขามาเองแล้วเขาค่ะให้เขาลองสวมชุดวิธีการอย่างที่อันบอกไปตอนแรกค่ะ มันจะเป๊ะกว่านะคะ โอเค พอหลังจากที่เราค่ะขีดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นนะคะ เราก็เลาะเลยค่ะ เลาะซิปออกมาก่อนตรงนี้นะ เลาะซิปค่ะแยกออกมาเลย ซิปตรงเนี้ยก็เลาะแยกออกมา แยกออกมาเลยนะคะ พอหลังจากที่เราค่ะเลาะซิปออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นค่ะ เราก็เย็บนะคะเข้าไป นะคะ เย็บเข้าไปค่ะ เท่าที่เราได้วัดเอาไว้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็เย็บเข้าไปตามที่เราได้วัดเอาไว้ พอหลังจากเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ ฝั่งเนี้ยเราก็แบนะคะ แบตะเข็บออกแล้วก็แทรกซิปค่ะเข้าไป นะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าหากว่าตัวนั้นนะคะ เขาต้องการที่จะเก็บเอวเข้าด้วย สมมตินะคะ เก็บเอวเข้าด้วย ตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ ขอบเอวตรงนี้มันมีรอยต่ออยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาต้องการเก็บเอวเข้าด้วยก็ให้เราค่ะเลาะส่วนของตรงนี้แยกออกมาก่อน นี่ค่ะเลาะแยกออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เก็บทีละส่วน ด้านบนก็เก็บเข้า ตามส่วน ด้านล่างก็สโลปมาเก็บเข้าตามส่วนที่เราได้วัดเอาไว้นะคะ พอต่อจากนั้นก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อจากนั้นค่ะ เราก็เย็บกลับเข้าไป นะคะ เย็บตรงนี้ให้มันติดกันขอบเอว แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เราก็ค่อยใส่ซิปเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นวิธีการแก้ทรง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือถ้าเกิดเราต้องการเก็บเอวเข้าด้วย เราก็เลาะส่วนนี้ค่ะ ให้มันแยกออกจากกันก่อน นะคะ เลาะส่วนของกระโปรงกับตัวเสื้อค่ะ เราจะไม่ทำการเย็บแบบรวบมาเลย มันจะไม่สวยนะคะ ก็เก็บทีละส่วน เก็บอกมาหาเอวนะคะ แล้วก็เก็บเอวมาหาสะโพกไล่มาเลย นี่นะคะ หลังจากเก็บก็จะได้แบบนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะถึงจะเย็บตรงนี้ค่ะ ขอบเอวตรงนี้ติดเข้าไป เราจะไม่เย็บแบบรวบไปนะคะ งานจะไม่สวยนะ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าหากว่าชุดที่มีซิป เราไม่ควรเลาะแค่ส่วนของด้านบนนะคะ เพราะว่าพอหลังจากที่เราเย็บขึ้นไปค่ะ สองข้างมันอาจจะไม่เท่ากัน ให้เราแบบแก้ปัญหาตั้งแต่แรกเลยค่ะ ก็คือเอาซิปออก แล้วก็เย็บเข้าทรงดูก่อนนะคะ แล้วก็ลองวัดดูว่าได้ไหม ถ้าหากว่าได้แล้วก็ค่อยแทรกซิปค่ะ เข้าไปบริเวณตะเข็บด้านข้างที่เราเผื่อไว้สำหรับใส่ซิปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชุดที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เอาวิธีการนี้ค่ะ ไปปรับใช้ได้เลย รับรองค่ะงานออกมาสวยแน่นอนค่ะ